ชมภาพจริง Mazda mx-30 รถ SUV ขุมพลัง e SKYACTIV G Hybrid ก่อนวางจำหน่ายเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ทาง Mazda ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของค่ายอย่าง Mazda mx-30 ที่มาในสไตล์ของรถ SUV ซึ่งกำลังจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ ที่ผ่านมาทาง Mazda ได้เปิดตัว mx-30 ในขุมพลังใหม่ เครื่องยนต์ไฮบริด e SKYACTIV G ซึ่งมีแผนจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการด้วย ดีไซน์ภายนอกของ mx-30 e SKYACTIV G ยังคงเหมือน mx-30 ในเวอร์ชันไฟฟ้า แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เครื่องยนต์ไฮบริดที่จะมาติดตั้งในรุ่นนี้ สำหรับรายละเอียดตัวเลขต่างๆ ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่มีการระบุเพียงว่าเป็นการจับคู่กันระหว่างเครื่องยนต์ skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร และระบบ M Hybrid ของทาง Mazda ทำให้ได้เครื่องยนต์ e SKYACTIV G ที่มีทั้งความเงียบและประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย สำหรับเครื่องยนต์ skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งคาดการไว้ว่าในเวอร์ชันไฮบริดนั้นอาจจะให้พละกำลังที่มากกว่านี้ ตามหมายกำหนดการ Mazda mx-30 e SKYACTIV G จะเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นแห่งแรกของโลก ประมาณช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันยี่สิบ และน่าจะวางจำหน่ายปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้า หากมีความเคลื่อนไหวใดๆที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ